สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ ปัจจุบันนะคะ ส้มสมรสแล้วมีลูกชายหนึ่งคนนะคะ อายุประมาณสองขวบ ส้มเชื่อพระเจ้ามาได้ประมาณสิบปีแล้วนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เชื่อพระเจ้ามาเนี่ย พระเจ้าทรงอวยพรนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พระเจ้าจะทรงอยู่กับชีวิตส้มเสมอ แล้ววันนี้นะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะ ในเรื่องของการงานที่พระองค์ทรงโปรดประทานงานมาให้ทันเวลาแล้วก็อย่างที่เราอธิษฐานไว้อย่างเจาะจง ก่อนหน้านี้นะคะ ส้มก็ทำงานบริษัทเกี่ยวกับความงาม ซึ่งบริษัทก็ประสบปัญหานะคะ ต้องปิดตัวลง ตอนนั้นส้มก็มีลูกแล้วด้วย พนักงานในบริษัทรวมถึงตัวส้มเนี่ยก็จะต้องหางานใหม่ ส้มจึงอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเจาะจง ว่าถ้าหากได้งานใหม่ ขอให้เป็นงานที่มีเวลาให้กับลูกมากขึ้น ถ้าได้งานบริษัทก็ขอให้เป็นงานที่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ อยู่ใกล้บ้าน แต่หากเป็นงานฟรีแลนซ์ก็ขอให้เป็นงานที่เราชื่นชอบ แล้วก็มีรายได้เพียงพอต่อรายจ่าย แล้วหลังจากที่ส้มได้ออกจากงานประจำตอนนั้น ส้มก็ยังไม่มีงาน แต่ส้มได้ทำอะไรหลายๆอย่าง รับงานฟรีแลนซ์ รับสอนแต่งหน้า เป็นแม่ค้าตลาดนัด ไปขายเสื้อผ้ามือสอง ขายลูกชิ้น ขายเครื่องสำอาง ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอวยพรเป็นอย่างมาก พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งดีมาทันเวลาเสมอ เพราะส้มมีรายได้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในทุกๆเดือน ส้มสามารถผ่อนรถ ซื้อนมลูก ซื้อกับข้าวเข้าบ้าน แล้วยังเหลือเงินที่จะใช้จ่ายส่วนตัวได้อีก รวมๆแล้วเนี่ยส้มมีรายได้บางเดือนมากกว่าตอนที่ส้มทำงานประจำเสียอีก แต่ในขณะเดียวกันส้มกับพี่น้องในกลุ่มแคร์ก็ร่วมกันอธิษฐานเรื่องของงานประจำ รวมถึงส้มปรึกษากับพี่เจแล้วก็พี่แนทอีกด้วยค่ะ
พอผมทราบว่าส้มมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนงานใหม่ ผมก็นึกถึงมิสทีน เพราะว่าดูจาก skill แล้วเนี่ยส้มเนี่ยน่าจะทำงานที่นี่ได้สบาย บริษัทมิสทีนเป็นลูกค้าที่ทำงานอยู่ที่ร้านด้วย ผมก็พยายามหาเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ที่ connection กัน แต่ปรากฏว่าก็หาไม่เจอ เวลาผ่านไปร่วมสองเดือน มีพี่ผู้หญิงเข้ามาติดต่อผลิตงานกับทางร้าน แกก็เล่าให้ฟังว่าแกเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่มิสทีน ณ เวลานั้นเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่า ลึกๆเนี่ยสัมผัสได้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังนำผมแล้วก็ส้ม ผมก็เลยสอบถามไปว่าที่มิสทีนพอจะมีตำแหน่งงานด้านนี้ไหม เขาก็แจ้งว่าก็ก็มีนะ ก็ให้ลองไปทิ้ง ใบสมัครดู พอเขาให้นามบัตรกับผม พี่เขาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสอยู่ที่นั่น ทำให้ผมมั่นใจเลยว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะ อวยพรทำให้ส้มนั้นได้งานใหม่อย่างแน่นอน
หลังจากที่พี่เจให้เบอร์โทรศัพท์มาส้มตื่นเต้นมาก รีบโทรไปหาผู้จัดการท่านนั้น ท่านก็สัมภาษณ์เบื้องต้นให้ส่งเรซูเม่เข้าไป ท่านบอกว่าสามารถใส่ชื่ออ้างอิงเป็นชื่อท่านไว้ได้เลย วันนั้นเนี่ย ไปสมัครทางฝ่าย เอช อาร์ บอกว่า ตำแหน่งที่เราต้องการสมัครเนี่ยที่เป็น Makeup Trainer เนี่ย แผนกเนี่ยถูกยุบไปแล้ว แต่พระเจ้าก็ยังทรงเปิดทางเพราะว่า ยังมีตำแหน่งอื่นที่ เอช อาร์ มองว่าเรายังเหมาะ เป็นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายที่จะต้องออกต่างจังหวัดตลอดเวลา ตอนนั้นส้ม ปฏิเสธกับเขาไปเพราะว่า สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า การที่ออกต่างจังหวัดทำให้ส้ม จะไม่มีเวลาให้ลูก หลังจากนั้นเนี่ยฝ่าย เอช อาร์ ก็ให้ส้มทำข้อสอบเกี่ยวกับ Marketing ทิ้งเอาไว้นะคะ เป็นข้อสอบข้อเขียน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้สติปัญญา สามารถทำข้อสอบอันนั้นได้นะคะ ประมาณ ห้า เดือนก็มีโทรศัพท์เรียกเราเข้าไปสัมภาษณ์ในตำแหน่ง online marketing ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เรารู้สึก ว่าเราไม่ถนัด แล้วก็เป็นงานที่เรายังไม่เคยทำจริงจังมาก่อน ก็อธิษฐานขอสติปัญญากับพระเจ้าว่า ให้เรามีสติปัญญาในการตอบคำถามในการสัมภาษณ์ในวันนั้น แล้ววันนั้นก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ ผู้จัดการพูดกับส้มว่าผมอยากร่วมงานกับคุณมาก วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ส้มไปสัมภาษณ์ ผู้จัดการท่านนั้นก็ต่อสายหาส้มโดยตรงแล้วถามว่าเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ส้มตอบตกลงแล้วบอกวันเริ่มงานไปทันที ขอบคุณพระเจ้าส้มได้งานแล้ว เป็นงานที่ใกล้บ้าน เป็นบริษัทที่เราใฝ่ฝันเอาไว้ แล้วยังได้ค่าตอบแทนตามที่เราต้องการอีกด้วย แม้ส้มจะเป็นพนักงานใหม่ ยังไปเริ่มงานได้ไม่ถึงเดือน แต่พระเจ้าก็ทรงยกชู ให้ส้มได้รับโอกาส ไป present งานที่ส้มทำต่อหน้าผู้บริหาร เป็นท่านประธานกับและรองประธานของบริษัท แล้วงานงานนั้นก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ส้มอยากจะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนนะคะ อยากให้ทุกท่านอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเจาะจง อดทนรอคอย ทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด เต็มที่ที่สุด แล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานในเวลาอันเหมาะสมค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเราเป็นครั้งแรกนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพราะชีวิตของท่านจะพบกับสันติสุข ไม่ต้องกังวลกับสิ่งใด เพราะพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งดีให้กับชีวิตท่านเสมอ พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ